สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง นพอนันต์ทีวี อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันนี้เราจะมาสำรวจคำถามที่หลายคนอาจเคยสงสัยเกี่ยวกับชีวิตของพระพุทธเจ้า นั่นคือ ทำไมพระพุทธเจ้าต้องเสด็จไปสวรรค์และนรก หลายคนอาจคิดว่าเมื่อพระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้บรรลุธรรมอย่างสมบูรณ์แล้ว ทำไมถึงยังต้องเสด็จไปยังสถานที่เหล่านี้ หรือจะมีเหตุผลอะไรที่เราควรศึกษาเพื่อเข้าใจคำสอนของพระองค์ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ในตอนนี้ ฉันจะพาทุกคนสำรวจเรื่องราวจากพระไตรปิฎก พร้อมเชื่อมโยงกับการใช้ชีวิตประจำวันของเราเอง เพื่อให้ได้ข้อคิดที่นำไปปรับใช้ได้จริง พร้อมกับภาพประกอบที่ช่วยให้เราเข้าใจเนื้อหาได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันที่เหตุการณ์แรกกันเลยนะคะ นั่นคือการที่พระพุทธเจ้าเสด็จขึ้นไปยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ซึ่งเป็นที่สถิตของเทวดาและเทพธิดา รวมถึงพระนางสิริมหามายา มารดาของพระองค์ที่ได้เสวยพระชาติเป็นเทวดาในสวรรค์แห่งนี้ หลังจากที่สิ้นพระชนม์ไปเมื่อพระพุทธเจ้าประสูติได้เพียงเจ็ดวัน ตามพุทธประวัติระบุว่า พระพุทธเจ้าเสด็จขึ้นไปยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในช่วงพรรษาที่เจ็ดของการตรัสรู้ เพื่อแสดงพระธรรมเทศนาแก่พระมารดา ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีที่พระพุทธเจ้าทรงมีต่อบุพการี ลองจินตนาการดูนะคะ หากเราเป็นพระพุทธเจ้า เราจะทำอย่างไรเมื่อมีโอกาสตอบแทนพระคุณของมารดา พระพุทธเจ้าไม่ได้เสด็จไปเพราะความจำเป็น แต่เป็นเพราะเหตุผลทางจิตวิญญาณและการตอบแทนพระคุณของมารดาค่ะ นอกจากนี้ พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนาเรียกว่า อภิธรรม ซึ่งเป็นคำสอนระดับลึกซึ้งเกี่ยวกับจักรวาลและธรรมชาติของสรรพสิ่ง อภิธรรมเป็นคำสอนที่ละเอียดและลึกซึ้งมาก ครอบคลุมถึงโครงสร้างของจิตใจและกฎแห่งกรรม ซึ่งช่วยให้ผู้ฟังสามารถเข้าใจธรรมชาติของชีวิตและจักรวาลได้อย่างแท้จริง ความกตัญญู ลองถามตัวเองว่าเรามีโอกาสตอบแทนพระคุณพ่อแม่อย่างไรบ้าง ไม่จำเป็นต้องทำเรื่องใหญ่ แค่การแสดงความรักและความใส่ใจเล็กน้อยก็สามารถสร้างความสุขให้พวกเขาได้ การเรียนรู้ เช่นเดียวกับพระมารดาที่ได้รับการสอนธรรมในสวรรค์ เราก็ควรหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เพื่อให้มีชีวิตที่เต็มไปด้วยคุณค่า พระพุทธเจ้าเสด็จไปนรก การโปรดสรรพสัตว์ ต่อมาเรามาพูดถึงเหตุการณ์ที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปยังนรกกันบ้างนะคะ ซึ่งบางคนอาจรู้สึกแปลกใจว่า ทำไมพระพุทธเจ้าถึงต้องไปยังสถานที่ที่เต็มไปด้วยความทุกข์และโทษเช่นนั้น นี่เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สะท้อนถึงความเมตตาของพระพุทธเจ้า พระองค์เสด็จลงไปยังนรกเพื่อโปรดสรรพสัตว์ที่กำลังประสบกับทุกขเวทนา และชี้แนะแนวทางให้พวกเขาสามารถหลุดพ้นจากวัฏสงสารได้ พระพุทธเจ้าทรงมีเมตตาต่อทุกชีวิต ไม่ว่าจะอยู่ในภพภูมิใด แม้แต่ในนรกที่เต็มไปด้วยความทุกข์ยาก พระองค์ก็ยังพยายามช่วยเหลือ โดยเฉพาะผู้ที่ยังมีโอกาสสร้างบุญกุศลเพื่อลดโทษของตน การช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ว่าใครจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ลำบากขนาดไหน เราก็ควรยื่นมือเข้าช่วยเหลือ ไม่จำเป็นต้องเป็นการช่วยในเรื่องใหญ่โต การให้กำลังใจหรือคำแนะนำดีๆ ก็มีคุณค่ามหาศาล การยอมรับผิด หากเราทำผิดพลาดในชีวิต การสำนึกผิดและตั้งใจแก้ไขเป็นก้าวแรกที่สำคัญในการพัฒนาตนเอง สรุปและข้อคิด หลังจากที่เราได้สำรวจเหตุการณ์ทั้งสองนี้แล้ว ฉันขอสรุปประเด็นสำคัญดังนี้นะคะ หนึ่ง ความกตัญญู พระพุทธเจ้าเสด็จไปสวรรค์เพื่อแสดงความกตัญญูต่อมารดา ซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติต่อผู้มีพระคุณ สอง ความเมตตา การเสด็จไปนรกสะท้อนถึงความเมตตาที่ไม่มีขีดจำกัดของพระพุทธเจ้า ที่ทรงพร้อมช่วยเหลือทุกชีวิตโดยไม่เลือกปฏิบัติ สาม การใช้ธรรมะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใด ธรรมยังคงเป็นเครื่องมือสำคัญในการนำพาชีวิตไปสู่ความสุขและความสงบ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราเพียงแค่ศรัทธา แต่ยังสอนให้เรานำธรรมะไปใช้ในชีวิตจริง เพื่อสร้างคุณค่าให้กับตนเองและผู้อื่น หากใครชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องนพอนันต์ทีวี และเปิดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ จากพวกเรา แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ